ตัวนี้สวยจริง สินค้าตรงปก คุ้มค่าเงินพี่น้องครับ ชั้นวางต้นไม้สแตนเลส 304 แบบขั้นบันไดตัวนี้ ตัวนี้ทางร้านจะให้เฮามาประกอบเองพี่น้องครับ ประกอบเองได้ง่าย มีชุดน็อต มีไขควงมาให้ติดตั้งง่ายนิดเดียวพี่น้องครับ บ่ว่าจะมีกันรอยกันลื่นด้านล่างครับ มีกันบาดนะครับผมมาให้นะครับผมทุกไอ้ชั้นเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสแตนเลส 304 ตั้งตากฝนแบบนี้ได้เลยนะครับ บ่เป็นสนิมนะครับ เหมาะที่จะเอาไปวางต้นไม้นะครับ มันเป็นแบบขั้นบันไดนะครับผม สามารถวางกระถาง 10 นิ้วได้สบายๆเลยครับ มันรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ราคาหลักร้อยตัวนี้ ตัวที่ผมนำมาใช้งานเป็นขนาด 3 ชั้นนะครับผม ความยาวของชั้น 120 เซนติเมตร ราคาหลักร้อยจัดส่งฟรี ในตัวเลือกมันจะมี 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นนะครับ ความยาวกับเมตร 1 เมตร 20 เมตร 50 เลือกใช้ตามหน้างานของเฮาได้เลยครับ เอาไปตั้งจัดสวน จัดกระถางต้นไม้สวยๆนะครับผม สินค้าดีมีคุณภาพนะครับผม ตัวนี้ซื้อไปครั้งเดียวใช้งานได้ยาวบ่เป็นสนิมพี่น้องครับ มันคุ้มค่าเงินเฮามากๆ แล้วก็มันสวยตรงปก ตัวนี้ขอแนะนำเลยพี่น้องครับ หากสนใจก็จิ้มขนาดที่กำลังครับ